ขอจบงาน แกะหินในคอมพิวเตอร์ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะปั๊มออกมาใช้งานได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ มาดูกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเขียนใส่เครื่อง CNC เลย เราก็ไม่เก่งครับ ปั้นไม่สวยยังไงกราบขอโทษครับ <laughs> จบมาดีไหมนี่มาดูกัน โอ้ย มีตรงมิติพยายามให้ได้หมดจอนหูเล่นผมต้องปวดข้อมือเลย โอ้ย เนี่ยครับ มาดูงานกันดีกว่า สักเซนหนึ่ง ดีไหมจะได้ไปใส่ลายคิ้วลายแถวชั้นกระจังอะไรเงี้ย พยายามเซนหนึ่งก็น่าจะได้นะ เซนหนึ่ง โอ้โหแล้วครุฑจะตัวขนาดไหนเนี่ยมันเล็กไปมั้งครุฑตัวเซนหนึ่ง เซนหนึ่งก็เวอร์เนียวหายอ่ะโอ้ย เตียงผมหรือห้องทำงานวะเนี่ย เซนหนึ่ง อ้าวทานหมดแล้วมั้งเวอร์เนียวพ่อทานหมดจริงๆทานหมด โอ้ยสวย เอาจริงดิ ทานหมดจริงๆเลย โอ้ยแล้วทานไปไหนวะเนี่ย ทานหมดจริงๆดิ ทานหมด สวย ออกไปซื้ออีกอะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูหินครุฑกันครับอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับใครอยากได้ไปใช้งานนะครับ โอเคครับ ไปคุยกันนะครับจะได้2ก้อนไปนะฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับเพื่อไปลายเนื่องเพื่อสุดคิ้วสุดแถวพอดีก็ เนี่ยคุณเอาไปติดตัวออกลายแล้วคุณก็ปล่อยลายออกมาแกะหินปล่อยลายออกมา โอเคครับ ขอจบงานครับขอให้ครุฑคุ้มครองทุกคนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวดูหินครุฑกัน จบงานแล้วครับ <laughs> อาจจะแถมกระจังไปสักตัว2ตัว <laughs> ไปทำงานโอเคครับคงได้แค่นี้แหละครับได้แค่ตัวครุฑครับ เดี๋ยวที่กันเลยดีกว่า ตัวละ2เซน3เซนอะไรประมาณนี้3เซนก็ตัวเซนหนึ่งก็ตัวแค่นี้โอ้เล็กไปมากแต่ก็ได้แถวหนึ่ง2เซนก็ตัวแค่นี้3เซนก็ตัวแค่นี้3เซนนะ3เซน3เซนก็เท่ากับข้อนิ้วชี้ผมข้อหนึ่งไง3เซน4เซนก็ เอา3เส้นแหละเอาไว้ใช้งานได้หลายๆอย่างดีเล็กได้ใช้งานเราเน้นใช้งาน ได้หลายๆอย่างทำเป็นกระจังลายพุ่มอะไรก็แปลงไปครับโอเคครับเดี๋ยวผมเขียนไฟล์ก่อนวันนี้ผมแบตได้ทานหมด <laughs> โอเคครับอยู่สวนหางเก้าเหลืองข้าวหอมลพบุรีครับไปแล้ว จบงานปั้น 3D แกะหินในคอมพิวเตอร์ เหลือทำออกมาจากคอมได้จริงโอเคครับเดี๋ยวมาดูงานกัน สนใจงานหินเพื่อไปทำงานโบราณงาน ช่างสิบหมู่ติดต่อมานะครับ จะได้2ก้อนนะฝั่งซ้ายฝั่งขวา 3,000 บาทนะครับอันนี้ผมใช้งานด้วยแล้วคุณผมแบ่งเผื่อแผ่ให้ใช้งานด้วยใครเผื่อใครเอาไปใช้งานอะไรนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่าฉีดมาเป็นไง อยู่ที่ 3,000 บาททำ3เซนแล้วกันอ่ะ ความสูงหางจากชฎาแค่3เซนนะเพื่อไปใช้งานอื่นแล้วคุณก็ไปแปลงทำเป็นลายพุ่มลายเนื่องของคุณได้ครับ คงไม่แพงไว้นะครับกับค่าทำงานกับค่าฉีดออกมาโอ้หลายกระบวนการแล้วอุปกรณ์ก็แพงครับถึง เรซินไม่เท่าไหร่แต่อุปกรณ์แพงมากครับเขียนไฟล์ 3,000 บาทผมก็ถือว่าถูกกันนะครับเนี่ยแต่ถ้าเกิดมีสั่งผมเนี่ยขอ 15,000 นะครับอันนี้ผมเอาไว้ใช้งานปั้นเอง โอเคครับเดี๋ยวมาดูหินครุฑกันครับขออยู่งานแล้ว อยู่สวนห่างเก้าเหรียญข้าวหอมมากินข้าวมาซื้อน้ำมา นวดสปามานวดแผงไทยมานวดโบราณนวดผ่อนคลายมีกาแฟมีอะไรไอ้ตรงไอติมโค้กโอเคครับสวนห่างเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับมาดูงานกันดีกว่าไปแล้วอีกทีหนึ่ง <laughs> บ้านไม่สวยโทษทีครับ มาดูงานครับ